ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวานันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพอสอเกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเลิฟกดซับสไคร้นะครับเพื่อเป็นกําลังใจให้กับดูดวงโฮลา่าปานยิมม้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวและยังจะมีปัญหากับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณหนึ่งรับผิดชอบขอให้ระมัดระวังและตั้งรับดีๆนะครับแครับเขาคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพาก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ

วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน,น้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนําเสียงหัวเราะมาให้กับคุณสองทำให้คุณสองนั้นอารมณ์ดีสบายใจมีเรื่องพูดคุยบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้สบายใจดีนะครับรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและการงานธุร,รกิจงานต่างๆที่คุณสองรับผิดชอบก็จะผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก,ก็แก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสองเลยล่ะครับ วันนี้คุณ3จะวุ่นวายมากๆกับพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทําให้คุณ3นั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจงงงีใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณ3ม,มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับคุณสมใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายกับทั้งพี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะทําให้คุณสี่นะมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณสี่เลยละครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าก็จะเข้ามาทําให้คุณห้านั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจงงงีใจ,ใจและไม่ได้ดังใจขอให้คุณห้าตั้งสติดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีเงิน,เง,นเงินทองทองใส่น้ําหอมมงคลออรา่ามันตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าก็จะเข้ามาทําให้คุณ6นั้นมีเสียงหัวเราะนะครับอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีขนมอขอนมเข้ามาเกี่ยวข้องทําให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสําหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณ7มีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทําให้คุณ7นั้นวุ่นวายเหนื่อยใจง,งงหงิดใจไม่ได้ดังใจขอให้คุณ7มีสติเยอะๆนะครับแค่รับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ําตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ําตาลใส่น้ําหอมมงคลออร่รามันตราใส่แหวนนิ้วนางนิ้วกล้อยน้ำเกลือนพปก้าว,วางบนโต๊ะท,ทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกน ดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าก็จะเข้ามาทําให้คุณแปดนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบ,บางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องจึงทําให้วันนี้สบายใจดีมากๆสําหรับคุณแปดเลยละครับ วันนี้คุณก้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชวไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณก้าวรับผิดชอบขอให้คุณก้าระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงอาจจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยก็ดีนะครับเคล็ดลับครับคุณก้าวใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออรามนตาใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือ,อนโอพก้าว,วางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บท้างออก ครอบรัวบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับรอยของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวโชคดีที่เกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงการงานธุกรกิจงานต่างๆที่คุณศูนยรับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักก็จะราบรื่นด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนยเลยละครับ